สวัสดีครับผมเต้เต้ร็อกยูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวจอมเกบูฉากที่ไมดะเจอกับโอนิซึกะที่ Shibuya ครั้งแรกนะครับว่าจะดูเดือดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับฉากนี้นะครับจะเป็นฉากที่มาเอดะกำลังอัดกับคามิยามะอยู่นะครับตอนนี้กำลังอัดกันที่ Shibuya นะฮะก็คือจะอยู่ในเล่มสิบสี่นี้นะครับโอเคนะครับขณะที่มาเอดะกำลังซัดกันอยู่นะครับนี่เป็นหนึ่งเหตุการณ์ครับที่โอนิซึกะมาเจอกับมาเอดะครั้งแรกครับแล้วก็คัตสึยิกับโยเนยิที่กำลังหนีอยู่นะครับก็มาเจอพร้อมกันหมดครับทุกคนก็จะมาเริ่มกันที่ตอนนี้เลยครับเหตุการณ์นี้นะครับมาต่อกันเลยครับโอนิซึกะก็ได้บอกว่าได้ยินว่าที่คิจิโยยิกลัวแกมากนี่ก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นหนึ่งในจตุรเทพแห่งโตเกียวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เก่งทั้งคู่นะครับโอนิซึกะก็บอกว่าดีแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหาที่คิจิโยยินะครับนี่ไมดะก็บอกว่าคิดจะเล่นกับฉันงั้นหรือไอ้ตุ๊ดนะครับแต่ว่าคาซึยิกับโยเนยินะครับบอกให้มาเอดะหนีนะครับโยเนยิเนี่ยบอกว่าไอเนี่ยมันไม่เหมือนพวกที่ผ่านๆมามันเป็นพวกหมาบ้านะครับให้หนีกันก่อนนะครับมาเอดะก็ตกใจว่าทำไมจะต้องหนีด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องตามน้ำกันนะครับก็หนีโอนิซึกะนะครับแต่ทันใดนั้นครับนี่ครับโอนิซึกะก็ได้บอกว่าคิดหนีงั้นหรือแกมันหน้าตัวเมียนี่หว่านะครับทันใดนั้นครับความเป็นลูกผู้ชายของมาเอดะครับได้หยุดชะงักครับจนคาซึยิกับโยเนยิก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยมาเอดะทำไมไม่หนีนะครับมาเอดะหันหน้ามาเผชิญกับโอนิซึกะครับพร้อมกับง้างหมัดนะครับทีนี้ครับมาเอดะซัดหมัดไปครับโอนิซึกะหลบได้ครับมาเอดะนั้นต่อเนื่องก็คือเตะไปครับโอนิซึกะก็หลบได้อีกครับหลบได้สองครั้งครับโอนิซึกะนะครับก็ได้ใช้หมัดปึกนะครับทำให้ไมดะล้มลงมานะครับทีนี้ซุฮาร่ากำลังจะช่วยแต่ว่าโอนิซึกะบอกว่าอย่าเพิ่งสะเอะนะครับโอนิซึกะต่อยมาครับมาเอดะก็เบี่ยงตัวหลบครับทันใดนั้นครับอันนี้คือท่าเด็ดเลยมาเอดะกำลังกระโดดเตะครับก็คือหันหลังแล้วกระโดดเตะครับเสยที่ปลายคางของโอนิซึกะครับแล้วมาเอดะก็แบบโหเสียดายมากๆเพราะว่าโดนแบบเฉียดเฉียดครับโดนปลายคางเฉียดเฉียดนะครับทันใดนั้นคัตสึยิกับโยเนยิก็บอกว่าจะมาเสียดายอะไรอีกเดี๋ยวก็ถูกมันฆ่าหรอกนะครับแล้วก็โยเนยิครับก็ได้เห็นว่าพรรคพวกเนี่ยได้เข้ามาหาโอนิซึกะครับคือเตรียมมาช่วยครับหน้าต่อไปครับตอนนี้ก็คือแย่แล้วครับมาเอดะก็ตกใจว่าไอ้พวกนี้มันแห่มาจากไหนกันเต็มไปหมดครับมาเอดะคัตสึยิแล้วก็โยเนยินี่โดนล้อมครับโดนพรรคพวกของโอนิซึกะล้อมครับทีนี้หนีไม่ได้ครับทันใดนั้นครับมีรถบรรทุกขนาดใหญ่ครับขับฝ่าเข้ามานะฮะทันใดนั้นครับน่าตกใจมากฮามาดะครับฮามาดะได้โผล่มานะครับผมฮามาดะก็บอกว่าท่าทางกำลังรีบอยู่นะคุณไมดะงั้นรีบขึ้นมาสิทีนี้ครับไมดะโยเนยิแล้วก็คัตสึยิก็ตกใจครับว่าเอ้ยฮามาดะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับฮามาดะก็บอกว่าไว้พูดกันทีหลังเถอะรีบขึ้นหลังรถเร็วนะครับทีนี้พวกไมดะก็รอดแล้วครับก็รีบโดดขึ้นไปหลังรถนะครับผมทันใดนั้นครับฝ่ายพรรคพวกของโอนิซึกะก็บอกว่า ให้หยุดครับอย่าให้มันหนีไปได้แล้วก็คามิยามะครับก็กำลังจะกระโดดตามขึ้นรถไปครับทันใดนั้นมาเอดะครับก็ได้กระโดดเตะครับทำให้คามิยามะตกรถไปครับทีนี้ก็หนีได้ครับโอนิซึกะก็มองแบบอาฆาตแค้นครับแล้วก็หลายคนจะสังเกตว่าปลายคางนั้นที่โดนมาเอดะเตะนะครับได้เลือดออกครับสร้างอีกหนึ่งบาดแผลครับอันนี้ก็เป็นการปะทะกันนะครับระหว่างไมดะไทโซนนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในจัตุรเทพของคิจิโยยินะครับในโตเกียวกับโอนิซึกะที่เป็นหนึ่งในจัตุรเทพของ Shibuya โตเกียวครับมาเผชิญหน้ากันครั้งแรกครับซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่ผมชอบมากที่สุดเหมือนกันนะในจอมเกบูนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นฉากแบบไล่ล่ากันนะครับระหว่างสองเมืองก็คือ Shibuya กับคิจิโยยิครับก็ต้องลองติดตามกันดูครับผมประมาณนี้ครับ